คำนำ หนังสือเรื่องมิลินทปัญหานี้ แต่งขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 500 โดยพระปิฎกะจุฬาภัยเถระ แต่งเป็นภาษาสันสกฤต ต้นฉบับเดิมสูญหายไป ยังเหลือแต่ต้นฉบับภาษาบาลีที่พระเถระชาวสิงหล ได้ถ่ายทอดไปไว้ในประเทศศรีลังกา ดังนั้น จึงปรากฏอยู่แต่ฉบับภาษาบาลี มิลินทปัญหานี้ ได้มีนักปราชญ์แปลออกไปหลายภาษาในหมู่ประเทศที่นับถือพุทธศาสนา ทั้งทวีปเอเชียและยุโรป การแปลออกไปเป็นภาษาต่างๆนี้ ทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนเสียหายมาก มีผู้รู้ ได้สันนิษฐานว่า ฉบับที่พอยึดถือเป็นหลักฐานอ้างอิงได้ มีแต่ฉบับภาษาบาลีในประเทศศรีลังกา ไทยและพม่าเท่านั้น แต่ที่ถูกต้องที่สุดน่าจะเป็นฉบับที่มีอยู่ในประเทศไทย หนังสือเรื่องมิลินทปัญหานี้ ต้นฉบับเดิมเป็นคัมภีร์ใบลาน จำนวน31ผูก แปลออกมาเป็นภาษาไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ไม่ปรากฏชื่อผู้แปล วรรณกรรมเรื่องมิลินทปัญหานี้ มีเนื้อหาว่าด้วยการโต้ตอบปัญหาข้อธรรมะต่างๆมีตั้งแต่เรื่องธรรมะพื้นๆ ไปจนถึงธรรมะลึกซึ้งคือพระนิพพาน ระหว่างพระนาคเสนกับพระเจ้ามิลิน จึงนับได้ว่า วรรณกรรมเรื่องนี้ ให้ความรู้ความเข้าใจด้านหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี พร้อมกับข้อเปรียบเทียบ อันจะทำให้ผู้ศึกษาเกิดความรู้ความเข้าใจได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง บุคคลที่อ่านศึกษาแล้ว สามารถนำไปใช้ประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สิ่งจะเป็นผลตามมาคือ ความสงบสุขของชีวิต และสังคมมีสันติสุข หวังว่า วรรณกรรมพุทธศาสนาเรื่องมิลินทปัญหานี้ จะอำนวยประโยชน์แก่นักเรียนนักศึกษา และผู้สนใจในวรรณกรรมของชาติโดยทั่วถึงกัน นายอารักษ์สังหิตกุล อธิบดีกรมศิลปากร สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ 2549 อธิบายว่าด้วยหนังสือมิลินทปัญหา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงอธิบายเรื่องหนังสือมิลินทปัญหาฉบับนี้ไว้แต่เมื่อคราวพิมพ์ครั้งแรก เมื่อพ.ศ. 2467 ดังนี้ หนังสือมิลินทปัญหาคัมภีร์นี้แต่งขึ้นเมื่อพุทธศาสนาการประมาณ500 พรรษา พระคันธรจนาจารย์ ประสงค์จะชี้แจงข้อธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาให้แจ่มแจ้ง พ้นวิมติกังขา จึงเอาอดีตนิทานเรื่องพระนาคเสนแก้ปัญหาพระยามิลินโยนกราช อันเป็นเรื่องมีความจริงเป็นเค้ามูล มาตั้งเป็นเค้า แล้วแต่งอธิบายพระธรรมวินัยตามอนุมัติของท่าน พระคันธรจนาจารย์ผู้แต่งคัมภีร์มิลินทปัญหานี้ มีนามปรากฏในคำนมัสการข้างต้นว่า ชื่อพระปิตกะจุลาภัย แต่อาจารย์มริสเดวิดผู้แปลคัมภีร์มิลินทปัญหาเป็นภาษาอังกฤษ หาได้ออกนามไม่ กล่าวแต่ว่า หนังสือมิลินทปัญหานี้เป็นหนังสือแต่งทางอินเดียข้างเหนือ เมื่อคราวแรกตั้งจำนวนคริสตศก ในเวลาลัทธิถือพระพุทธศาสนายังมิได้เกิดการแตกต่างกันเป็นลัทธิมหายานข้างฝ่ายเหนือ และลัทธิหินยานข้างฝ่ายใต้ และว่าหนังสือมิลินทปัญหานี้ เดิมคงแต่งในภาษาสันสกฤต หรือภาษาปรากฤต อย่างเช่นคัมภีร์อื่น ซึ่งแต่งทางอินเดียข้างฝ่ายเหนือนั้น แต่ฉบับเดิมสาบสูญไปเสียแล้ว หากชาวสิงหลได้แปลฉบับเดิมเป็นภาษาบาลี รักษาไว้ในลังกาทวีป หนังสือมิลินทปัญหา จึงยังปรากฏสืบมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ความเพิ่งปรากฏแก่ชาวยุโรปไม่ช้านานมานักว่า จีนก็ได้หนังสือมิลินทปัญหาฉบับเดิมไปจากอินเดียแต่ดึกดำบรรพ์เหมือนกัน พวกชาวต่างประเทศที่ศึกษาหนังสือจีน ค้นไปพบเข้าจึงได้ทราบความอันนี้ แต่ก็ไม่ได้ตัวฉบับเดิม เพราะจีนเอาไปแปลเป็นภาษาจีนเสียเหมือนอย่างหนังสือคัมภีร์อื่นๆที่ได้ไปจากอินเดีย ฉบับภาษาจีน ถ้อยคำสำนวนจึงเคลื่อนคลาดไปเสียมาก ผู้ศึกษาพระพุทธศาสนาในนานาประเทศ ได้อาศัยแต่ฉบับภาษาบาลีที่มีอยู่ในเมืองลังกาเมืองไทยเมืองพม่า3 แห่งเท่านั้น และปรากฏว่า ฉบับที่ได้ไปจากเมืองไทยเป็นบริบูรณ์ดีกว่าที่ได้ไปจากที่อื่น อาจารย์ริชเดวิดยกย่องว่า หนังสือมิลินทปัญหานี้เป็นหนังสือที่แต่งดี นับเป็นอย่างยอดได้คัมภีร์หนึ่ง ว่าในบรรดาหนังสือที่แต่งภายหลังพระไตรปิฎกด้วยกัน หนังสือที่แต่งดีใกล้เคียงหนังสือมิลินทปัญหานี้ มีแต่หนังสือวิสุทธิมรรคของพระพุทธโฆษาจารย์คัมภีร์เดียว แต่หนังสือมิลินทปัญหาเป็นหนังสือเก่าก่อนวิสุทธิมรรคช้านาน ถึงแม้พระพุทธโฆษาจารย์ผู้ไปทำสังคายนา ในลังกาทวีป เมื่อพระพุทธศาสนกาล 999 พรรษา และแต่งคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้น ก็ยังอ้างหนังสือมิลินทปัญหาเป็นหลักความวินิจฉัยในหนังสืออรรถกถา ที่พระพุทธโฆษาจารย์แต่งหลายแห่ง จึงเห็นได้ว่า หนังสือมิลินทปัญหาคัมภีร์นี้ นักปราชญ์นับถือกันว่าเป็นหลักฐานในข้อวินิจฉัยพระธรรมวินัยมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว อาจารย์ริชเดวิดได้ลองกำหนดข้อความในพระไตรปิฎก ซึ่งยกมาอ้างไว้ในหนังสือมิลินทปัญหานี้ สังเกตดูได้ความปรากฏว่า พระคันธรจนาจารย์ผู้แต่ง เป็นผู้ชำนาญพระไตรปิฎกแตกฉาน อาจจะอ้างได้แทบทุกคัมภีร์ สำนวนที่แต่งหนังสือก็แต่งดี แต่ข้อวิเศษสำคัญนั้นที่ฉลาดทั้งในทางวินิจฉัย และในกระบวนวิสัชนาพระธรรมวินัยให้เข้าใจได้ด้วยอุปมาเป็นต้น ผิดกับหนังสือคัมภีร์อื่นโดยมาก จึงเป็นเหตุให้ผู้ศึกษาพระธรรมวินัย ในพระพุทธศาสนา นับถือหนังสือมิลินทปัญหาคัมภีร์นี้สืบต่อกันมากกว่า 1,900 ปีเข้าบัดนี้ หนังสือมิลินทปัญหานี้ ได้แปลเป็นภาษาของประชาชนชาติที่เลื่อมใสพระพุทธศาสนาแทบทั่วทุกภาษา ทางยุโรปนอกจากภาษาอังกฤษ ที่อาจารย์ริชเดวิดแปล จะได้แปลเป็นภาษาใดอีกบ้าง ยังหาทราบหมดไม่แต่ที่แปลเป็นภาษาไทยได้แปลแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี มีเชิงอรรถ บางที อาจจะได้แปลเป็นภาษาไทยแต่ครั้งกรุงสุโขทัย ด้วยอ้างถึงหนังสือมิลินทปัญหา ในบานแผนกหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งพระมหาธรรมราชาพญาลิไทย ทรงแต่งขึ้นเมื่อครั้งกรุงสุโขทัยยังเป็นราชธานี จบข้อความเชิงอรรถ ต่อ ได้แปลแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี มีต้นฉบับหอพระสมุดได้ไว้แต่ไม่บริบูรณ์ แต่ฉบับภาษาไทยที่พิมพ์ครั้งนี้ เป็นสำนวนแปลในกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ไม่ปรากฏในต้นฉบับว่าแปลเมื่อรัชกาลไหน และผู้ใดเป็นผู้แปล แต่เป็นฉบับหลวงอยู่ในหอมนเทียนธรรมแต่ก่อนมา สันนิษฐานว่าเห็นจะแปลในรัชกาลที่สาม ด้วยปรากฏมาว่า ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้แปลหนังสือซึ่งแต่งไว้เป็นภาษามคธ ออกเป็นภาษาไทยหลายเรื่อง ที่เป็นเรื่องใหญ่ มีฉบับปรากฏอยู่ คือเรื่องมหาวงศ์พงศาวดารลังกา ว่าด้วยพุทธศาสนาประวัติในลังกาทวีป เรื่องชินกาลมาลินีว่าด้วยพุทธศาสนาประวัติในประเทศนี้ และเรื่องไตรโลกวินิจฉัยเป็นต้น แต่หนังสือซึ่งแปลในรัชกาลที่หนึ่ง มักมีบานแผนกและบอกชื่อผู้แปลไว้เป็นสำคัญ แต่เรื่องมิลินทปัญหานี้หามีไม่ จึงสันนิษฐานว่าจะแปลในรัชกาลที่สาม ด้วยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอาศัยราชประเพณีที่ทรงสดับพระธรรมเทศนาทุกวันเป็นนิจในครั้งนั้น โปรดให้อาราธนาพระผู้ถวายเทศ แปลพระไตรปิฎก ทั้งพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ และหนังสือเรื่องต่างๆ ซึ่งโบราณบัณฑิตได้แต่งไว้เป็นภาษามคธ แม้จนปัญญาสชาดกมาถวายเทศ เมื่อเทศแล้ว โปรดให้เขียนเก็บรักษาไว้ในหอหลวง จึงเกิดหนังสือซึ่งแปลจากภาษามคธ ออกเป็นภาษาไทยขึ้นในรัชกาลที่สามเป็นอันมาก หนังสือเรื่องมิลินทปัญหาฉบับนี้ ก็เห็นจะได้แปลถวายเทศในสมัยนั้น ต่อมาถึงรัชกาลที่ห้า เมื่อจัดตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัย มีหนังสือธรรมจักษุของมหาวิทยาลัยพิมพ์ออกเป็นรายเดือน สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้ทรงแปลมิลินทปัญหา พิมพ์ในหนังสือธรรมจักษุอีกครั้งหนึ่ง หนังสือมิลินทปัญหาที่แปลเป็นภาษาไทย จึงมีอยู่เป็นสามฉบับคือ ฉบับแปลครั้งกรุงศรีอยุธยาฉบับหนึ่ง ฉบับแปลในครั้งรัชกาลที่สามฉบับหนึ่ง และฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัยฉบับหนึ่ง กรรมการหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนครปรารภว่า หนังสือมิลินทปัญหา เป็นหนังสือสำคัญเรื่องหนึ่ง ซึ่งควรจะพิมพ์เป็นหนังสือฉบับหอพระสมุด เพราะที่พิมพ์ในหนังสือธรรมจักษุ พิมพ์แยกอยู่แห่งละเล็กละน้อยในหนังสือซึ่งออกเป็นรายเดือน ยังไม่ได้รวบรวมไว้ในแห่งเดียวกัน ได้ตรวจเลือกว่าจะพิมพ์ฉบับไหนดี เห็นว่า ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยสำนวนไม่เสมอกัน สมเด็จพระมหาสมณเจ้า ทรงแปลเองแต่ข้างต้นไม่กี่ตอน ต่อไปแปลหลายสำนวน ยิ่งบ้างหย่อนบ้าง ส่วนฉบับหลวงครั้งรัชกาลที่3นั้น แม้เป็นสำนวนเก่า ซึ่งมักติกันในปัจจุบันนี้ว่าอยู่ข้างรุ่มร่าม ก็เป็นสำนวนเสมอต้นเสมอปลาย จึงได้เลือกเอาฉบับหลวงครั้งรัชกาลที่3พิมพ์ในสมุดเล่มนี้ กรมศิลปากร 9 กุมภาพันธ์ 2511 ภาพประกอบที่1 สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิการ เป็นที่ประทับของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ มีท้าวกูเวน เป็นใหญ่แก่ยักษ์ทั้งหลาย อยู่ทิศอุดร ท้าวทัตตรส เป็นใหญ่แก่คนทันทั้งหลาย อยู่ทิศบุรพา ท้าววิรูปักษ์ เป็นใหญ่แก่นาคทั้งหลาย อยู่ทิศประจิม ท้าววิรุณราช เป็นใหญ่แก่กุมภัณฑ์ทั้งหลาย อยู่ทิศทักษิณ ภาพประกอบที่สองเขาพระสุเมน มีมหาสมุทรทั้งสี่ล้อมรอบ คือปีตะสาคร ขิระสาคร ผลึกสาคร และนิละสาคร ภาพประกอบที่สามภาพประกอบแผนที่โบราณ แสดงภาพ เขา อากาศ คงคา มีสระใหญ่ชื่อติยงสะโบกขรณี มีภาพเล่าเรื่องในวีสตินิบาตชาดก ชื่อพลาติกะชาดก เมื่อพระยาปัสเวนเป็นมิคะกินนร นางมาลิกาเป็นมิคะกินนรี อยู่ในป่าหิมพานต์ พระโพธิสัตว์เป็นพญาพลาติคราช ครองเมืองพาราณสี ภาพประกอบที่สี่แผนที่โบราณ แสดงภาพเล่าเรื่องรามสูรผูกเวรกับนางเมขลา ตอนล่าง มีภาพนิทานเมื่อปฐมกัล นาคขาดน้ำ จึงมาขอน้ำจากพญากบ แต่มนตรีกบไม่ยอมให้